بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องขอ ความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้ฟังผู้ชมที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ วันนี้ ผมและท่านพี่น้อง ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ทุกวันแหละท่านพี่น้องครับ ชุกรทำไม ชุกรก็คืออย่างน้อยวันนี้ผมก็ยังนั่งอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ที่อัลลอฮ์จะต้องทดสอบต่อไป ยังมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าประทานให้ นั่นคือสิ่งที่ เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอย่างน้อยด้วยกับคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เราเช็ค ตัวของเรา ครอบครัวของเรากันหรือยัง สิ่งที่เป็นปัญหาของเราในสังคมนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับสำหรับผู้ที่มีตักวามีความยำเกรงเนี่ย เราจะมีหลักการอย่างไรกับการดำเนินชีวิต คนที่เป็นพ่อ สอนลูกให้ทำการละหมาด เคร่งและปฏิบัติเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้พ่อเนี่ยท่านพี่น้องครับ ใช้ลูกเมื่อ7ขวบให้ละหมาด10ขวบถ้าไม่ละหมาดให้ตี แต่ท่านเคยเข้าไปนั่งอยู่ในจิตใจของลูกหรือลูกศิษย์หรือไม่ว่า วันนี้เนี่ยที่เราใช้เด็กละหมาดเนี่ย เด็กละหมาดเพราะอะไร เด็กเขาละหมาดเพราะเขากลัวเรา หรือเด็กเขาละหมาดเพราะเขากลัวอัลลอฮ์ อันนี้เป็นเรื่องเป็นปัญหาจริงๆว่า วันนี้เราใช้ภรรยาของเราละหมาด สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนมาสำหรับคนที่เป็นมุสลิมใหม่และไม่ได้ศึกษามาก่อนเนี่ยวันนี้สามีของฉันใช้ให้ละหมาด แต่วันที่สามีไม่อยู่ภรรยาไม่ละหมาดและไม่มีอุซรกับการที่จะผ่อนผันให้ไม่ละหมาดด้วย เหมือนกันพ่อไม่อยู่วันนี้ลูกก็ไม่ละหมาดตกลงทั้งภรรยาที่ไม่ละหมาดกับลูกที่ไม่ละหมาดวันที่ผู้บังคับบัญชาไม่อยู่นะท่านพี่น้องครับ ตกลงวันที่เขาละหมาดเขาละหมาดเพราะอะไร ละหมาดเพราะกลัวเรา ละหมาดเพราะกลัวสามี แล้วก็ณวันนี้เรารณรงค์ให้คนที่เป็นสามีไปละหมาดที่มัสยิด ท่านพี่น้องเห็นไหมล่ะคนที่เป็นสามีไปละหมาดที่มัสยิดอัลฮัมดุลิลละห์ถามว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยท่านพี่น้องภรรยาที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเราเดินออกจากบ้านตั้งแต่6 โมงนะท่านพี่น้อง ไปละหมาดที่มัสยิด แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าเราไปละหมาดมักริบ คนที่อยู่ที่บ้านเรา ไอ้ละครทีวีนะท่านพี่น้องของภาษาเด็กมันก็มีตั้งแต่6 โมงเหมือนกันทุ่มหนึ่งเหมือนกันละครหลอกเด็กละครหลอกผู้ใหญ่เหมือนกัน2 ทุ่มก็ละครหลอกคนผู้ใหญ่อีกงมงายกันอยู่กับละครนั่นพี่น้องผมขออนุญาตนะผมไม่ได้ตำหนิละครแต่ท่านพี่น้องดูได้ละครในประเทศไทยนะเรื่องไหนบ้างที่ไม่มีกอดไม่มีจูบไม่มีด่าพ่อด่าแม่ มีไหมล่ะละครนะท่านพี่น้องเหมือนละครญี่ปุ่นนะ สอนให้รักครูสอนให้เรียนหนังสือนะ มันเหลือกี่ละครแล้วมันแทบจะไม่มีแล้ว แข่งกันสร้างเรตติ้งเพื่อที่จะให้คนดูแล้วมันเป็นละครที่ชัยฏอนยุแย่อยู่ตลอดว่าดูตอนเดียวก็ติดแล้ว ดูจนกระทั่งไม่ได้ละหมาดมักริบเพราะไปละหมาดอิชาแล้วเพราะนั่นไม่มีตักวาไง แต่คนที่เป็นสามีนะท่านพี่น้องเดินไปละหมาดมัสยิดเดินดูวะเราะเลยเดินจ้องเลยไปละหมาดมักริบที่มัสยิดเป็นคนที่เคร่งครัดมากจะมาแต่ลืมคนที่บ้านไปเนี่ย แล้วเราจะทำยังไง เรามาลงมติเป็นประชาธิปไตยไหม โดยใช้หลักมุชาวะเราะห์ของอิสลามว่า เมื่อถึงเวลาละหมาดไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ หรือวันนี้นะท่านพี่น้องเราจะเริ่มปิดทีวี ที่ไม่ใช่รายการของอิสลามเนี่ย หรือแม้กระทั่งว่าเป็นรายการของอิสลามถ้าถึงเวลาละหมาดนะท่านพี่น้องครับเขามีการถ่ายทอดเราก็ไปปิดแล้วเราก็ไปละหมาดกันก่อนดีไหม แต่คนที่ละหมาดไม่ได้ก็ไปนอนดูเอาแต่ทุกวันนี้นะท่านพี่น้องที่ดูเนี่ยท่านพี่น้องนะ และที่ได้ฟังที่ได้ลองสอบถามเด็กนักเรียนเนี่ยก็จะได้รู้ว่า ย่อไปละหมาดพ่อไปละหมาด แต่ที่บ้านไม่ละหมาด ถามจนกระทั่งว่าถ้าถามเด็กเล็กๆคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะท่านพี่น้องครับถามได้ถามเด็กสักประมาณ 7-8 ขวบเลยนะ ให้เขาเขียนก็ได้ให้เขาติ๊กก็ได้แต่10 ขวบก็ได้ให้ตอบตามความเป็นจริงเนี่ย วันนี้ที่บ้านมีคนกี่คน ที่บ้านละหมาดกี่คน ผมทำมาแล้ว แล้วมันเป็นคำตอบที่เศร้ามากๆก็คือว่าเด็กคนนั้นเขาก็ร้องไห้ทั้งน้ำตาว่า สิ่งที่เขาอยากได้และสิ่งที่เขาอยากเห็นก็คือ เขาอยากเห็นพ่อแม่ของเขาละหมาด ชีวิตของเขาโตขึ้นมาโดยเขาไม่เห็นพ่อแม่ละหมาดท่านพี่น้องแต่พ่อแม่เขาส่งเรียนฟัดดูอีนพ่อแม่ของเขาส่งเรียนศาสนาพ่อแม่เขาส่งโรงเรียนที่คุมฮิญาบแต่พ่อแม่เขาไม่ละหมาด ถามว่าอย่างเงี้ยมีแล้วมันเป็นสิ่งที่แปลกไหมล่ะ เรามัวแต่ไปห่วงเรามัวแต่ไปพูดเรื่องไกลตัวกันแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปดูสิ่งที่ไกลตัวกันแล้วเราก็คิดว่าเขาคงจะละหมาดกันแล้วอีกกี่บ้านท่านพี่น้องครับผมขอถามจริงๆว่าอีกกี่บ้านที่ยังไม่ได้ละหมาดญะมาอะห์น่ะ อีกกี่บ้านที่ลูกหลานของเรายังไม่ละหมาดน่ะ อันนี้คือเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของการละหมาดก่อน และลูกหลานของเราโดยเฉพาะลูกสาวลูกหนุ่มที่เรียนหนังสือกันทุกวันเนี่ยท่านพี่น้องลูกผู้ชายเองยังถือศีลอดไม่ครบเดือนรอมฎอนเลย แล้วมีกี่บ้านที่รณรงค์ลูกให้ทำการถือศีลอดใช้กอฎอนะท่านพี่น้องครับก่อนที่มันจะถึงรอมฎอนปีใหม่ มันจะไปรณรงค์อะไรนะท่านพี่น้องคนที่เป็นแม่ขาดถือศีลอดก็ยังไม่ใช้เลยปีแล้วก็ปีเล่าบวชได้แค่ไหนก็แค่นั้นปีใหม่ก็บวชใหม่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นลูกมันก็เป็นแบบนั้นน่ะ นี่หรืออิสลาม รุกลอิสลาม5ข้อเรายังทำไม่ครบรุกลอิสลามนับฮัจญ์ไม่นับเพราะเราไม่ได้ไป กะลิมอชาดากล่าวอยู่แล้วถ้าจะบอกปฏิบัติจริงๆเหลือแค่3ข้อเองกับอัลลอฮ์นะท่านพี่น้องครับละหมาดวันแค่5เวลาใน24ชั่วโมงเวลาละประมาณ5นาทีถึง10นาทีเนี่ย วันหนึ่งละหมาดให้กับอัลลอฮ์ไม่ถึง1ชั่วโมงถือศีลอดอัลลอฮ์ให้เราถือศีลอดเพียงปีละแค่1เดือนนะท่านพี่น้องครับซะกาตไม่มีตังค์ยังไม่ต้องออกเลยคนจนเหลือแค่2ข้อกับการปฏิบัติเพื่ออัลลอฮ์ ทำไม่ได้ แล้วท่านจะไปตอบกับอัลลอฮ์อย่างไรว่าท่านเป็นคนที่อยากจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ ท่านจะไปพบกับอัลลอฮ์อย่างไรในสภาพที่ท่านเป็นคนที่มีตักวา ท่านจะไปยืนอ่านบัญชีของท่านในวันที่มนุษย์ตั้งแต่มานบีอาดัมคนแรกจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายไปรวมตัวกันในทุ่งมาชัด อัลลอฮ์มุสาน อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงช่วยเหลือ ที่พูดเช่นนี้ท่านพี่น้องครับมันเห็นแล้วมันรับไม่ได้ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ขออนุญาตใช้ทั้งสื่อนี้ว่าช่วยกันเถอะท่านพี่น้องครับ เราคงไม่ต้องไปบอกบ้านคนอื่นเราคงไม่ต้องเดินไปหาบ้านคนอื่นเอาง่ายๆเลยปฏิบัติง่ายๆนะท่านพี่น้องนะผมขออนุญาตนำเสนออย่างนี้ว่า วันนี้เนี่ยผมก็มีภรรยา1คนผมก็มีลูกของผม5คน วันนี้เนี่ยเมื่อแต่ผมอยู่บ้านถ้าได้ยินเสียงอาซานก่อนที่เราจะไปละหมาดเนี่ยสมมุติเราจะไปละหมาดมักริบก่อนที่เราจะไปเราบอกลูกว่า เลิกได้แล้ว อาซานจะดังขึ้นแล้วเข้าไปบ้านแล้วไปเตรียมตัวละหมาดกับแม่ แล้วเราก็ไปละหมาดมัสยิดแต่เราก็ต้องตกลงกับคนที่เป็นภรรยาเราก่อนว่าต้องมีการละหมาดญะมาอะห์โดยให้ลูกชายคนหนึ่งเป็นอิหม่าม แล้วเสร็จแล้วเราลองขยับไปบ้านถัดไปท่านพี่น้องนะ การดะวะห์เนี่ยคือเริ่มต้นแบบคนที่ใกล้ชิดก่อน วันนี้เราเริ่มบ้านเราก่อน เริ่มจากคนที่เรารักเริ่มจากคนที่เรากอดอยู่เริ่มจากคนที่นอนเคียงข้างเราอยู่ก็คือสามีภรรยาเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเราก็มาสู่ลูกของเรา แล้วเสร็จแล้วก็อยู่คนที่อยู่ภายใต้หลังคาบ้านเราเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเราก็ลองมาคุยบ้านพี่เรา น้องเราเนี่ยท่านพี่น้องครับวันนี้เนี่ยเราเอาคนที่เป็นพี่น้องของเราอยู่ในรั้วของเราก่อน ถ้าเราเป็นปู่เราเป็นย่าเราเป็นตาเราเป็นยายเราเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดในครอบครัวนะท่านพี่น้องครอบครัวสมมุติดาราฉายนะ ถ้าพ่อผมอยู่ก็คนที่เป็นพ่อคือปู่ของหลานผมเนี่ยลูกผมเนี่ยคือคนที่ใหญ่สุด ฉะนั้นคนที่ยังมีอำนาจอยู่นะท่านพี่น้องครับ เรียก มาคุยกัน แล้วอย่ามองว่าเขาละหมาด หลอกลูกมาถามหลอกหลานมาถามก็ได้มะละหมาดเปล่าย่อละหมาดเปล่า แล้วเสร็จแล้วทำไมละหมาดเอาเรียกมะมาคุยเรียกย่อมาคุยสุดท้ายที่ยังไม่ละหมาดอีกหาที่กลางละหมาดรวมกัน ไม่งั้นก็ต้องจูงมือไปละหมาดพร้อมกัน มันคงจะดุนยาอย่างเดียวไม่ได้แล้วท่านพี่น้องครับมันถึงเวลาที่จะต้องปฏิวัติและปฏิรูปกับการที่จะล้มล้างคนที่เพิกเฉยกับการที่จะทำดีต่ออัลลอฮ์แล้ว เราอย่าไปคิดเรื่องอื่นเอาคิดเรื่องของเรากับอัลลอฮ์ก่อนว่าในดุนยาเราอยู่อย่างไรอาคิเราะห์เราจะไปพบอัลลอฮ์อย่างไร ดังนั้นเมื่อเราละหมาดกับอัลลอฮ์ให้กับอัลลอฮ์ คนบ้านเราละหมาดแล้วคนในครอบครัวเราคนในรั้วบ้านเราละหมาดแล้วท่านพี่น้องลองกล้าที่จะขยับไปบ้านใกล้ๆถัดไปดิ สิ่งที่ปวดร้าวที่สุดเลยท่านพี่น้องนะในชีวิตผมนะ นั่งรถไปละหมาดแล้วเห็นคนที่ยังอยู่ข้างๆแบบได้ยินเสียงอาซานแล้วทำไม่รู้ไม่ชี้นะคือสิ่งที่ต้องอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมอัลลอฮ์จ๋า บ่าวของอัลลอฮ์เป็นผู้ที่อ่อนแอ ไม่กล้าลงไปเตือน ไม่กล้าลงไปบอกขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้ฉันด้วยเถิด แล้วเวลาไปละหมาดเสร็จแล้วก็ต้องยกมือขอดุอากับอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จ๋าขอทรงอภัยโทษให้ฉันขอทรงอภัยโทษให้พวกเขาและขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์ให้พวกเขาเนี่ยได้ไปละหมาด ถ้าคนกลุ่มนั้นคนชนนั้นคนกลุ่มนั้นท่านพี่น้องครับหรือเยาวชนกลุ่มนั้นเนี่ยเขานั่งอยู่บ้านเราเราก็เฉยๆจะละหมาดไม่ละหมาดฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นลองไปคุยกับเขาสิครับ เราเป็นครูเขาไหมเราไปคุยกับเขา เราเป็นผู้นำชุมชนไหมเราเป็นผู้นำชุมชนประธานชุมชนไหมเราเป็นผู้นำมัสยิดไหม เราทำยังไงท่านพี่น้องจะให้คนในหมู่บ้านเราเนี่ยละหมาด ไอ้เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรอื่นเอาว่าให้เขาเดินมาสู่มัสยิดก่อนเสร็จแล้วถ้าเขาเดินมาสู่มัสยิดเราค่อยจัดหลักสูตรให้เขา เอาใครยังละหมาดไม่ได้เอาเด็กวัยรุ่นเรียนแบบวัยรุ่นถ้าผู้ใหญ่เรียนแบบผู้ใหญ่หมออัลลัฟเรียนแบบหมออัลลัฟ แล้วเวลาเรียนท่านพี่น้องไม่ต้องไปเน้นไปห่วงกันเรื่องอะไรครับอัตตยาไม่อัตตยาชัดไม่ชัด ผมได้แนวของการสอนก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเขามาเรียนกับเราแล้วท่านพี่น้องลองให้เขาเริ่มในการที่จะอ่านอัลกุรอาน แล้วสอนตัฟซีรไปทีละน้อยทีละหน่อยท่านพี่น้องอายะกุรอานสักวันละต้นคนที่เดินมาสู่การศึกษานะท่านพี่น้องชีวิตของเขาถือว่าเขาเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาถ้าวันหนึ่งวันใดเขาตายอัลลอฮ์ก็ใช้เขาได้สู่สวงสวรรค์ ดังนั้นก็รณรงค์นะเรามาเรียนหนังสือกันทุกวันนะทุกวันอาทิตย์นะให้เขาไปวันละหะดีษได้ยินหะดีษได้ยินกุรอานวันละอายะวันละต้นก็ได้ แล้วเราก็มาอ่านฟาติฮะห์กันอาทิตย์แล้วครั้ง2อาทิตย์ให้อยู่ฟาติฮะห์ให้คล่องให้ได้แล้วเราค่อยไปใส่อัตตฮิยาแล้วเราก็เริ่มมาละหมาดแล้วท่านพี่น้องครับ นี่คือการเป็นห่วงกัน แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปดูว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงเราทุกวันนี้นะท่านพี่น้องครับเราคุมฮิญาบเขายังไม่คุมฮิญาบ เขาเข้าใจเป้าหมายของการคุมฮิญาบหรือยัง ฮิญาบไม่ได้คุมเฉพาะเวลาไปกินงานเวลาไปออกงาน ฮิญาบนั่นคือสิ่งที่จะต้องปกปิดเราบอกเขายัง เราละหมาดเขาไม่ละหมาดเราเดินไปคุยเขายังว่าทำไมไม่ละหมาด มีซะกาตไม่ออกซะกาตเราคุยกับเขาหรือยังนั่นคือมันเป็นหน้าที่ที่บอกว่า คนที่มีตักวาคนที่มีความยำเกรงท่านพี่น้องครับ งานทั้งหมดไม่ได้มอบให้อิหม่ามมัสยิด งานทั้งหมดไม่ได้มอบให้กับประธานชุมชน งานศาสนาทั้งหมดไม่ได้มอบให้กับคนที่มีความรู้ แต่งานทั้งหมดนั้นทุกคนมีหน้าที่ของมันต้องรับผิดชอบ คนที่เป็นผู้นำครอบครัวต้องรับผิดชอบครอบครัวตนเอง คนที่เป็นผู้นำชุมชนต้องรับผิดชอบชุมชนนั่นแหละเขาเรียกว่าบทบาทของแต่ละคนดังนั้นถ้าทุกคนได้แสดงบทบาทให้สมนะท่านพี่น้องนะ รู้จักบทบาทและเล่นหน้าที่ของตัวเองให้สมนะท่านพี่น้องครับถ้าท่านเป็นประธานจังหวัดก็เล่นประธานจังหวัดถ้าท่านเป็นระดับประเทศก็ระดับประเทศ ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะท่านพี่น้องไล่จากเล็กไปนะ เอาตัวเราก่อนหน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่ของครอบครัวคืออะไรหน้าที่ของคนในครอบครัวคืออะไรแล้วไล่ไปหน้าที่ของญาติพี่น้อง อยู่อย่างไร ชีวิตของเราจะมีการเปลี่ยนแปลง และคำว่าตักวาเนี่ยท่านพี่น้องครับมันจะเกิดขึ้นเพราะตักวานั่นคือการทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้และรอซูลใช้ ออกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลทรงสั่งห้ามทั้งในที่เร้นลับและในที่เปิดเผย เมื่อเราทำได้เราคนเป็นคนที่มีตักวาเมื่อเรามีตักวาสิ่งที่อัลลอฮ์จะตอบแทนให้ก็คือสวงสวรรค์ วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน